สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องการรับมือกับความรู้สึกผิดหวัง โดยเฉพาะเวลาที่ผลสอบมันออกมาไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ จากข้อมูลมุมมองต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมา
สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นมันคงหนักน่าดู
ใช่ครับ มันอาจจะแบบเหมือนโลกมันหยุดหมุนไปเลย หรือมีเสียงตำหนิตัวเองในหัวแบบ โอ๊ย เราพยายามไม่พอ ทำไมเราไม่เก่ง หรือเราทำให้พ่อแม่ผิดหวังหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย
อืมค่ะ เป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
จริงครับ ซึ่งวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะบอกให้แบบ เอ้ย ลืมๆมันไปซะ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่เหมือนเราจะมาลองดูกันมากกว่าว่า จากข้อมูลที่เราไปเจอมาเนี่ย มีวิธีไหนหรือมุมมองไหนบ้างที่พอจะช่วยให้เราประคองใจตัวเองในวันที่พายุเข้า แล้วก็ค่อยๆก้าวต่อไปได้
ค่ะ ซึ่งการทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับอารมณ์ตัวเองในช่วงนี้ก่อนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีแนวทางน่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ
ครับผม งั้นเราเริ่มที่จุดแรกเลยไหมครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การฝืนทำเป็นเข้มแข็งนะ แต่คือการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกไปก่อนเลย ไม่ว่าตอนนั้นจะรู้สึกอะไร เสียใจ ผิดหวัง หรือแม้กระทั่ง โกรธ อิจฉา หรือบางทีก็รู้สึกว่างๆไปเลยก็มี
ใช่ค่ะ ข้อมูลย้ำเลยว่าความรู้สึกพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆของคนเรานะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราทุ่มเทอะไรไปมากๆ แล้วผลมันไม่ได้อย่างที่หวัง
เหมือนเป็นปฏิกิริยาธรรมชาตินะครับ
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจด้วยนะคะว่า การที่เราพยายามกดความรู้สึกพวกนี้ไว้ แบบทำเป็นไม่รู้สึกอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ดีในระยะยาว เขาเปรียบเทียบเหมือนเราพยายามสร้างเขื่อนกั้นน้ำใหญ่ ๆ นะคะ สุดท้ายแรงดันมันอาจจะเยอะจนเขื่อนแตกได้เลย
อ๋อ คือการเผชิญหน้ากับมันจริง ๆ น่าจะดีกว่า
ใช่ค่ะ การยอมรับและเผชิญหน้ากับสิ่งที่รู้สึกอยู่ คือแนวทางที่ข้อมูลส่วนใหญ่แนะนำค่ะ
แล้วไอ้การเผชิญหน้านี้มันทำยังไงได้บ้างครับ มีตัวอย่างไหมครับ
ก็มีแนะนำไว้นะคะ อย่างเช่น การให้เวลา ให้พื้นที่ตัวเองได้อยู่กับความรู้สึกนั้น อาจจะหาที่เงียบๆร้องไห้สักพัก หรือนอนพักผ่อนไปเลย หรือจะหาคนที่เรารู้สึกไว้ใจจริง ๆ แล้วก็พร้อมจะฟังเราแบบไม่ตัดสินนะคะลองระบายให้เขาฟังดู
การได้พูดออกไปบ้าง
ค่ะ การทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอนะคะ แต่มันคือการยอมรับตัวเอง เป็นเหมือนการปฐมพยาบาลใจเบื้องต้น แล้วก็เป็นการบอกตัวเองว่า เออ เราเสียใจได้นะ เราผิดหวังได้
เข้าใจเลยครับ คือยอมรับความรู้สึกจริง ๆ ก่อน พอเราให้เวลากับตรงนี้แล้วเนี่ย ข้อมูลก็บอกว่าขั้นต่อไปที่สำคัญมากคือการลองปรับมุมมองหรือที่เรียกว่า reframe ความคิด
ค่ะ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ใจเราสงบลงได้
มีมุมมองหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากในข้อมูล เขาบอกว่าต้องแยกให้ออกระหว่างผลสอบกับคุณค่าเป็นคน คือย้ำเลยว่าสองอย่างนี้มันคนละเรื่องกัน ผลสอบมันเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้น แต่มันไม่ได้มาตัดสินคุณค่าทั้งหมดของเรา
อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าในข้อมูลก็สะท้อนนะว่า สังคมหรือบางทีก็ตัวเราเองนี่แหละ ที่อาจจะเผลอเอาผลลัพธ์ไปผูกติดกับคุณค่าของตัวเองแบบแน่นปึกเลย การที่เราเข้าใจว่าเออผลสอบมันก็แค่บอกว่าณตอนนั้นความสามารถด้านนั้นเราเป็นยังไง มันไม่ได้ตัดสินชีวิตทั้งหมดของเรา อันนี้จะช่วยลดแรงกดดันไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับ แล้วมีมุมมองอื่นอีกไหมครับ ในการปรับความคิดตรงนี้
มีอีกมุมที่เกี่ยวข้องกันค่ะ คือ ข้อสอบเนี่ยมันวัดความรู้เฉพาะทาง แต่มันไม่ได้วัดคุณค่าทั้งหมดในชีวิตเราหรอก คือข้อมูลอธิบายประมาณว่าข้อสอบส่วนใหญ่มันก็วัดความรู้ทางวิชาการตามที่เขากำหนดไว้นั่นแหละ ซึ่งมันก็เป็นแค่ส่วนเดียวเอง ศักยภาพคนเรามันมีเยอะกว่านั้นมาก
อ๋อ หมายถึงว่ามันไม่ได้วัดเรื่องความดี ความใจดี ความพยายาม หรือทักษะอื่น ๆ ที่เรามี
ใช่ค่ะ ไม่ได้วัดความคิดสร้างสรรค์ ทักษะสังคม หรือความเข้มแข็งข้างในอะไรพวกนั้นเลย ซึ่งจริง ๆ เราอาจจะมีสิ่งเหล่านี้เยอะแยะก็ได้
เข้าใจเลยครับ ให้มองว่าการวัดผลมันก็มีขีดจำกัดของมัน แล้วตัวเราก็มีอะไรมากกว่านั้นเยอะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมว่า เปรียบเทียบได้เห็นภาพดีคือ เขาบอกให้มองว่านี่คือทางเบี่ยง ไม่ใช่ทางตัน เหมือนเวลาเราใช้ GPS ขับรถนะครับ ถ้าทางที่เราจะไป มันเกิดปิดขึ้นมา การสอบไม่ติดก็เหมือน GPS บอก เออ ทางข้างหน้าไปไม่ได้ ลองหาทางอื่นดูนะ ไม่ได้แปลว่าการเดินทางนี้จบแล้ว แค่ต้องลองเปลี่ยนเส้นทาง
ใช่เลยค่ะ แล้วข้อมูลบางส่วนก็ชี้ด้วยนะคะว่า บางทีไอ้ทางเบี่ยงที่เราไม่ได้ตั้งใจเลือกเนี่ย มันอาจจะพาเราไปเจอเส้นทางที่ดีกว่า หรือเหมาะกับเรามากกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกก็ได้ หรืออาจจะทำให้เราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเองที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยด้วยซ้ำ
โห ฟังแล้วดูมีความหวังขึ้นเยอะเลยครับ พอเราเริ่มปรับมุมมองได้ ใจเริ่มนิ่งขึ้นบ้างแล้วเนี่ย ข้อมูลก็แนะนำขั้นตอนที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นใช่ไหมครับ ในการก้าวต่อไป
ใช่ค่ะ มีคำแนะนำเชิงปฏิบัติหลายข้อเลยค่ะ อย่างแรกเลยคืออาจจะลองพักจากโซเชียลมีเดียสักพัก โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ที่ใจเรายังอ่อนแออยู่ การเห็นเพื่อนๆ หรือคนอื่นเขาโพสต์เรื่องความสำเร็จ เรื่องสอบติดเนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้เราเปรียบเทียบ แล้วก็รู้สึกแย่ลงไปอีกค่ะ
อ่า จริงครับ บางทีมันอดเปรียบเทียบไม่ได้จริง
ค่ะ การถอยออกมาโฟกัสที่ความรู้สึกตัวเองก่อน ก็อาจจะช่วยได้ค่ะ
ๆ ครับผม แล้วพอเราพักใจจากโซเชียลแล้วมีอะไรต่อครับ
ต่อมาก็คือการหาพื้นที่ปลอดภัยหรือ safe zone ของเราเพื่อระบายค่ะ ข้อมูลเขาเน้นเลยว่า การได้คุยกับคนที่เราไว้ใจจริง ๆ คนที่พร้อมจะฟังเราแบบไม่ตัดสิน ไม่ซ้ำเติม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เพื่อนสนิท หรืออาจารย์ที่ปรึกษา การได้พูดสิ่งที่มันอัดอั้นออกมา มันช่วยให้เรารู้สึกเบาลงได้เยอะเลยนะคะ
การมีคนรับฟังดีๆ นี่สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วพอได้ระบายใจเริ่มสงบขึ้นบ้างแล้วล่ะครับ
ค่ะ พอรู้สึกว่าเออ เริ่มพร้อมแล้ว ใจเย็นลงแล้วเนี่ย ข้อมูลก็เสนอว่าให้ลองทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นดู แต่ว่าต้องทำตอนที่เราพร้อมนะ และเป้าหมายเนี่ยคือเพื่อเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติมตัวเอง
อ๋อ ทบทวนแบบสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ ลองมองย้อนกลับไปแบบกลางๆ อาจจะถามตัวเองว่าเออมีตรงไหนที่เราทำได้ดีแล้วบ้างนะ หรือมีตรงไหนที่น่าจะปรับปรุงได้ เช่น วิธีเตรียมตัว การแบ่งเวลา หรือบางทีอาจจะค้นพบไปเลยว่า เฮ้ย หรือว่าจริง ๆ แล้วทางนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางที่เราชอบหรือถนัดจริง ๆ ก็ได้
คือหาบทเรียนไม่ใช่หาเรื่องโทษตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ ได้บทเรียนแล้ว ก้าวต่อไปคืออะไรครับ
ก้าวต่อไปที่ข้อมูลส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเริ่มมองหา Plan B Plan C หรือทางเลือกอื่น ๆ นะครับ คือในข้อมูลย้ำว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จ หรือชีวิตที่มีความสุขเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย การสอบเข้าคณะหรือมหาลัยที่เราหวังไว้อาจจะเป็นแค่ทางเดียว
ให้ลองเปิดใจมองทางอื่นดู
ใช่ค่ะ ลองเปิดใจสำรวจดู อาจจะมีคณะอื่น มหาวิทยาลัยอื่น หรือแม้แต่ลองไปเรียนทักษะใหม่ ๆ หรือมองสายอาชีพอื่นไปเลยก็ได้ การที่เราเห็นว่ามันยังมีทางเลือกอื่น ๆ อยู่เนี่ย มันช่วยให้เรารู้สึกว่า เออ เรายังควบคุมชีวิตเราได้อยู่นะ
จริงครับ การมีทางเลือกนี่มันให้ความรู้สึกมีพลังจริง ๆ แล้วมีคำแนะนำสุดท้ายไหมครับ ในส่วนของการลงมือทำ
คำแนะนำสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือการกลับไปทำกิจกรรมที่เรารัก หรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ข้อมูลสนับสนุนเลยว่า การได้กลับไปใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง อย่างเช่น เล่นดนตรี วาดรูป ออกกำลังกายทำอาหาร เล่นกับหมาแมวอะไรพวกนี้นะคะ มันเหมือนเป็นการชาร์จพลังใจให้ตัวเอง แล้วก็ช่วยย้ำเตือนด้วยว่าคุณค่าของเรามันไม่ได้อยู่ที่ผลสอบอย่างเดียวนะ
โห ครบเลยนะครับ ตั้งแต่การยอมรับความรู้สึก การปรับมุมมอง ไปจนถึงการลงมือทำเพื่อก้าวต่อ มีอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ผมอ่านเจอในข้อมูลแล้วรู้สึกว่า เออมันทรงพลังดีครับ เรื่องศิลปะการซ่อมแซมของญี่ปุ่น ที่เรียกว่าคินซุกินะครับ
อ๋อ คินซึงิที่ซ่อมถ้วยชามแตกด้วยทองคำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเขาไม่ได้พยายามซ่อมให้มันเหมือนเดิมเป๊ะ หรือกลบรอยแตกให้หายไปนะ แต่เขาจะใช้ยางไม้ผสมผงทองคำเนี่ย เชื่อมประสานเศษที่แตกเข้าด้วยกันทำให้รอยแตกนั้นกลายเป็นลวดลายสีทองทองที่มันเด่นขึ้นมา แล้วก็สวยงามในแบบของมันเอง ซึ่งข้อมูลก็เอามาเปรียบเทียบกับชีวิตได้ดีมากๆ
ใช่ค่ะ ปรัชญาเบื้องหลังคินซึงิที่ข้อมูลเขาอยากจะสื่อเนี่ยก็คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ บาดแผลหรือรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา ความผิดหวัง ความเสียใจ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวประสบการณ์ที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ แล้วกระบวนการที่เราค่อยๆ เยียวยาใจตัวเองดูแลตัวเองเนี่ย มันก็เหมือนการค่อยๆ เอาทองคำมาประสานรอยแตกนั้นทำให้เราค้นพบความเข้มแข็งหรือความงามในรูปแบบใหม่ที่มันเกิดจากการก้าวผ่านความยากลำบากนั้นมาได้
เหมือนกับว่ารอยร้าวที่ได้รับการเยียวยาอย่างเข้าใจ มันจะกลายเป็นเหมือนเหรียญตราของความแข็งแกร่งไปเลย ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความล้มเหลว
ประมาณนั้นเลยค่ะ
กำลังใจไปนะครับว่า ขอให้อ่อนโยนกับตัวเองมากๆนะครับในช่วงเวลาแบบนี้ แม้วันนี้มันอาจจะรู้สึกเหมือนฝนตกหนักในใจ แต่เราค่อยๆ หาความสงบ แล้วก็สร้างเส้นทางใหม่ของเราขึ้นมาได้เสมอครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากการที่เราอาจจะต้องไปหา plan B หรือทางเลือกสำรองแล้วเนี่ย ไอ้ทางเบี่ยงที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดหวังเนี่ย มันอาจจะกำลังเปิดโอกาสให้เราได้กลับมาทบทวนนิยามของคำว่า ความสำเร็จ หรือชีวิตที่เติมเต็มในแบบของเราเองใหม่หรือเปล่า บางทีประสบการณ์ครั้งนี้ มันอาจจะกำลังชี้ให้เราเห็นคุณค่าหรือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในชีวิต ที่เราอาจจะไม่เคยมองเห็นมันมาก่อนเลยก็ได้นะคะ